สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผม สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆวันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ผมต้อง ขอโทษนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางหลายๆแนวทางนะครับพี่ๆเนาะเริ่มตั้งแต่ เช้าเลยนะครับเนาะใน หุ้นนิเคอิแล้วก็นิเคอิ VIP นะครับพี่ๆ แล้วก็มาลาวสตาร์อีกนะครับแล้วก็มาลาวพัฒนาเนาะที่วันเนี้ยแนวทางเดินไม่ดีนะครับไม่เข้าเลยนะครับก็ต้อง ขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับผม ส่วนแนวทางของเรานะครับค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับพี่ๆเนาะที่นะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ ไปที่ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับแล้วก็บอกว่า สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ แนวทางในกลุ่มก็หลากหลายแนวทางนะครับก็มีเกือบทุกๆแนวทางนะครับก็ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโนแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบในแต่ละรอบแล้วค่อยตามนะครับก็ลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับไม่ชอบก็ค่อยออกมานะครับ ของเรานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ก็น่าจะมาแค่รอบเดียวนะครับ น่าจะมาแค่ดาวโจนส์ VIP นะครับ ลาวกาชาดให้ศูนย์กับสี่นะครับรูดศูนย์ผลที่ออกแปด สอง หก ห้า เจ็ดนะครับหลักเจ็ดเนี่ยผมเน้นอยู่นะครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ดออกห้า เจ็ดนะครับน่าเสียดายเนาะแต้มเดียวเอง สำหรับดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเก้าผลที่ออกเก้า เจ็ด หนึ่งกับสี่ เก้านะครับในรอบนี้ของเราก็ ใครวิ่งรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้า สี่ สี่ เก้านะครับเน้นๆนะครับผม หุ้นดาวโจนส์นะครับให้แปดกับเจ็ดผลที่ออกเจ็ด สี่ สอง หก สองนะครับพี่ๆอันนี้ก็น่าเสียดายตรงที่เจ็ด สี่เนี่ยเขาไปอยู่ข้างหน้าเนาะนะครับถ้าเกิดเป็นสอง เจ็ด สี่เนี่ยเรายังจะมาสายเจาะสายรูด นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ มาแค่รอบดาวโจนส์ VIP นะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ ขอให้รอบดึกเฮงๆปังๆนะครับผม สำหรับนะครับลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า สามตัวห้าหนึ่งสองนะครับ ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามตัว ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ให้ไปที่เลขห้า กับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลขห้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด สามตัว เจ็ดห้าหนึ่ง นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางรอบดึกเนาะรู้สึกว่าจะเด่นที่หนึ่งนะครับขอให้หนึ่งไหลเนาะนะครับขอให้หนึ่งไหลแล้วก็มาในตัวประกบคู่นะครับผมก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับผมกราบสวัสดีครับ